สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วันนี้มาพบกับครูสุพจน์ในวิชาสุขศึกษา นะ ก็ วันนี้คุณครูจะมา เฉลย แบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับที่คุณครูได้ให้การบ้านไปในครั้งที่แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามา เฉลยพร้อมกันเลยครับ นะอ่ามีทั้งหมดสิบข้อ นะเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยใช้ดินสอ นะระบาย ลงในวงกลม หน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวง นะครับในคำตอบที่ถูกนะครับ อ่ามาดูข้อที่หนึ่งเลย นะ ข้อใด ไม่ใช่สมาชิกในครอบครัว อ่าข้อนี้นะครับ นะ อ่าพ่อแม่อันที่หนึ่งพ่อแม่ผู้ปกครอง นะครับเป็นสมาชิกในครอบครัวไหม นะอยู่ในบ้านของเราหรือเปล่านะครับสอง พี่กับน้อง สาม เพื่อนสนิท อ่าเพราะนั้นข้อใดที่ไม่ใช่สมาชิกในครอบครัวครับ นะเพราะนั้นข้อนี้เราจะต้องตอบข้อที่ สามนะครับนะเพื่อนสนิทก็เป็นแค่เพื่อนนะครับไม่ได้อยู่ในบ้านของเรา นะไม่ได้เป็นเกี่ยวข้องอะไรกับ เกี่ยวกับสายเลือดของเรานะครับนะ ต่อไปมาดูข้อที่สอง นักเรียนควรทำงานบ้านในข้อใด อ่างานบ้านที่คุณครูสอนไปก็จะต้องเหมาะสม กับ วัยของเราด้วยใช่ไหมครับนะอ่าอย่างเช่นรีดผ้านี่เหมาะสมไหม อ่ารีดผ้านี่มันอันตรายนะครับนะมันร้อนและเรายังเด็กอยู่นะครับเราก็อาจ ไม่เหมาะสมนะครับ อ่ากวาดบ้าน นะซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า นะเพราะนั้นสามอันนี้เราควรจะเลือก ข้อที่อะไรครับ ข้อที่ สองนะครับกวาดบ้านเนี่ยก็คือปลอดภัยที่สุดเลย นะก็เป็นสิ่งที่ไม่ยาก เกินวัยเราด้วย นะครับนะ ถ้าซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ก็คือต้องมีความรู้แล้วแล้วก็ อันตรายด้วยนะครับเกี่ยวกับไฟฟ้าอันนี้เกี่ยวกับความร้อนนะรีดผ้าก็อันตรายนะครับนะเพราะนั้นข้อนี้เราต้องตอบข้อที่สองนะครับกวาดบ้าน ต่อไป สาม นะข้อที่สามการหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว เป็นบทบาทหน้าที่ของใครอ่านะนะคุณครูสอนไปแล้วนะครับถ้า เลี้ยงครอบครัวทำงาน นะควรจะเป็นหน้าที่ของใครเอ่ยนะมีพ่อแม่ผู้ปกครอง ปู่ หรือตาและก็ลูก นะอ่าข้อนี้เราก็ต้องตอบข้อที่ หนึ่งนะครับพ่อแม่มีหน้าที่ดูแลเราแล้วก็ต้องมีหน้าที่ทำไมครับหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวนะครับส่วนปู่หรือตาเนี่ยนะก็จะมีหน้าที่ ช่วยเหลือดูแลบ้าน นะครับนะส่วนลูกก็ต้องทำไมครับช่วยเหลืองานบ้านหรือว่าเรียนหนังสือใช่ไหมอ่าเราเรียนไปหมดแล้วบทบาทหน้าที่ของแต่ละ สมาชิกแต่ละคนในบ้านนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ ข้อใดปฏิบัติตน ตามบทบาทหน้าที่ได้ถูกต้อง อ่า อ่าดูที่ข้อที่หนึ่งเลย ลูกตั้งใจเรียนหนังสือ มันเป็นบทบาทของเราไหมครับ อ่าเราเป็นนักเรียนนะเรามีหน้าที่เรียนหนังสือแล้วเรามีความตั้งใจเรียนหนังสือแสดงว่าเป็นบทบาทหน้าที่ที่ถูกต้องนะครับเราก็ตอบไปเลย อ่าทีนี้มาดูข้อที่สอง ยายตำหนิหลานที่ขี้เกียจ อ่าอันนี้คุณครูก็ อ่าตำหนิหลานก็ต้องสอนนะครับนะอ่าต้องสอนหลานคนไหนขี้เกียจเราก็ต้องสอนนะครับนะ อ่าหรือว่าข้อที่สามนะครับพ่อเล่นการพนันเพื่อหารายได้ อ่าการหารายได้ นะเป็นบทบาทหน้าที่ของครอบของผู้นำครอบครัวนะครับก็เป็นของคุณพ่อคุณแม่นะ หรือว่าผู้ปกครองแต่การหารายได้โดยวิธีการเล่นการพนันเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมนะครับนะเพราะว่าการพนันเนี่ยเป็นอาชีพที่ ไม่สุจริตนะเป็นอาชีพที่ไม่ไม่ไม่ถูกต้องนะ อ่า เพราะนั้นเราต้องตอบข้อหนึ่งนะครับ ต่อไปมาดูข้อที่ห้า ใคร ปฏิบัติตนได้เหมาะสมที่สุด นะครับอ่ามาดู หนึ่งอาให้เงินหลานทุกครั้งที่ทำดี อ่า นะ สอง พี่สอนการบ้านน้อง สาม แม่นอนตื่นสายในวันหยุด แม่นอนตื่นสายในวันหยุดนี้แสดงว่าทำไมครับ ก็ไม่เหมาะสมนะถึงเป็นวันหยุดก็ตื่นสายไม่ได้นะครับเพราะว่าอ่าเราก็ต้องมีหน้าที่ทำไมแม่ก็ต้องมีหน้าที่ตื่นขึ้นมาทำอาหาร นะครับทำงานบ้าน นะตรงนี้ก็ยังไม่เหมาะสมนะครับส่วน พี่สอนการบ้านน้องนี่เหมาะสมไหมครับ อ่าพี่สอนการบ้านน้องนะก็เหมาะสมแล้วเราเป็นพี่น้องทำการบ้านไม่ได้เราก็สอนนะครับแต่เราไม่ทำให้นะครับถ้าพี่ทำการบ้านให้น้องเนี่ย จะไม่เหมาะสม แต่ข้อนี้พี่สอนนะครับนะก็แสดงว่าเหมาะสมแล้วนะครับเป็นพี่ก็สอนการบ้านน้อง ส่วนอาให้เงินหลานทุกครั้งที่ทำดี อ่าแสดงว่าถ้าเกิดไม่ให้เงินเนี่ยหลานก็จะไม่ทำดี นะเดี๋ยวหลานก็จะติดเป็นนิสัยเลย นะครับนะถ้าไม่ไม่ได้เงินก็ไม่ทำอะไรประมาณนั้นนะครับ นะเพราะนั้นอันที่เหมาะสมที่สุดเราก็ต้องตอบพี่สอนการบ้านน้องนะ อ่าต่อไป ข้อที่หก ข้อใด สำคัญที่สุด ในการทำให้ครอบครัวอบอุ่น นะอันไหนสำคัญที่สุดครับมาดู อันแรกครอบครัวร่ำรวย อ่าสำคัญที่สุดไหมทำให้ครอบครัวเราอบอุ่นไหมร่ำรวย นะสอง สมาชิกในครอบครัวไม่ค่อยพูดกัน อ่าสามสมาชิกในครอบครัวห่วงใยกันเสมอ อ่าข้อนี้ควรจะตอบข้อไหนครับ นะข้อนี้ นะถ้าร่ำรวยแต่ไม่สนใจกันเลย นะสมาชิกในครอบครัว แตกความสามัคคีนะครับแต่มีความร่ำรวยก็ไม่สามารถทำให้ครอบครัวอบอุ่นได้นะครับ นะเพราะนั้นข้อหนึ่งเราจะไม่ตอบสมาชิกในครอบครัวไม่ค่อยพูดกันแสดงว่าต่างคนต่างอยู่ใช่ไหมครับนะครอบครัวก็ไม่มีความสุข นะ ข้อที่ถูกก็คือข้อที่ สามนะครับสมาชิกในครอบครัวห่วงใยกันเสมอก็คือการดูแลซึ่งกันและกันใช่ไหมครับ ที่เราเรียนไปแล้วนะครับนะต้องมีการดูแลซึ่งกันและกันนะ ต่อไปข้อที่ เจ็ด ข้อใดคือบทบาทหน้าที่ของพ่อแม่ผู้ปกครอง อ่าบทบาทของพ่อแม่และผู้ปกครอง อ่าควรจะเป็นอันไหน นะครับนะอ่าให้คำปรึกษา อ่า เชื่อฟังคำสั่งสอน ตั้งใจเรียนหนังสือหน้าที่ของพ่อแม่ผู้ปกครองคืออันไหน นะ ก็ต้องเป็นข้อที่ หนึ่งนะครับให้คำปรึกษา นะ แต่ข้อที่สองเชื่อฟังคำสั่งสอนอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของใครครับ ของเราเองนะของตนเอง ส่วนตั้งใจเรียนหนังสือก็เป็นหน้าที่ของเราเหมือนกัน นะข้อสองข้อสามเป็นหน้าที่ของตนเองนะครับส่วนข้อที่หนึ่งก็คือเป็นของหน้าที่ของ พ่อแม่ผู้ปกครองนั่นเอง ต่อไปข้อที่แปด ลักษณะของญาติที่ดีเป็นอย่างไร อ่า ตอนนี้เป็น หน้าที่ของญาติแล้วนะครับลักษณะหน้าที่ของญาติเป็นอย่างไรเอามาดูข้อนี้หนึ่ง เป็นที่ปรึกษาให้กับคนในครอบครัว อ่าสองสอนลูกหลานให้เชื่อฟัง ตนคนเดียว โอ้โห นะจริงๆแล้วการสอนลูกหลาน เนี่ยก็ถูกต้องแล้วแต่มันมา ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะสมตรงที่ให้เชื่อฟัง ตนอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมแล้วนะครับนะจริงๆแล้วจะต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ พ่อแม่ทุกคนนะครับที่อยู่ในบ้านนะไม่ใช่ฟังเอาแต่ ถ้าปู่สอนก็สอนให้เชื่อฟังปู่อยู่คนเดียวนี่ก็ไม่ไม่ใช่นะครับนะสาม เห็นแก่ผลประโยชน์ของตนเป็นหลัก อืม นะญาติเนี่ยถ้าไม่เห็น แก่ผลประโยชน์ของตนเองเป็นหลักก็ทำไมครับ ก็ไม่เหมาะสมแล้วนะครับข้อที่ถูกก็คือข้อ ที่หนึ่งนะครับนี่คือลักษณะของญาติที่ดี ก็คือเป็นที่ปรึกษาให้กับคนในครอบครัวนะครับนะอ่าเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่ในบ้านนะครับเราก็ มีประสบการณ์เยอะ นะก็สามารถที่จะให้คำปรึกษากับลูกๆหลานๆหรือว่า คนในครอบครัวได้ นะต่อไป มาดูข้อที่เก้านะครับ พี่กับน้องควรปฏิบัติต่อกันอย่างไรพี่น้องกัน นะควรจะปฏิบัติอย่างไรครับ แข่งแย่งแข่งขันกันอ่าอันนี้แสดงว่าแข่งแย่งเนี่ย แสดงว่าไม่สามัคคีกัน นะข้อนี้ไม่ใช่แน่นอน สองมีความสามัคคีไม่ทะเลาะกันอ่าข้อนี้แน่นอนเลยนะครับนะพี่น้องกันต้องรักกันสามัคคีกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน นะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันนี้คือหน้าที่ของพี่น้องเลย นะ ส่วนข้อสามต่างคนต่างอยู่ไม่ยุ่งเกี่ยวกันอันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับมันจะแย้งกับข้อที่สองก็คือ อ่าแต่ความสามัคคีนะถ้าว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกันเนี่ย อ่าต่อไปมาดูข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนะครับ อ่า การปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของตนเองมีประโยชน์อย่างไร อ่าในเมื่อเรารู้หน้าที่ของเราเนี่ยมีประโยชน์ยังไง นะ หนึ่งสมาชิกในครอบครัวมีร่างกายแข็งแรง สอง สร้างรายได้ให้กับครอบครัวมากขึ้น สามครอบครัวมีความสุข อ่านะถ้าเราปฏิบัติตนรู้จักบทบาทหน้าที่ นะของตนเอง ในครอบครัวเราจะมีประโยชน์อย่างไร เรา ที่ถูกก็คือมันจะทำให้ครอบครัวของเราครับมีความสุขนั่นเอง นะครับนะอ่าก็ หมดไปแล้วนะครับ สิบข้ออ่านักเรียนได้ กี่ข้อครับ อ่านักเรียนนับเลยถ้านักเรียน ทำได้ กี่ข้อก็ข้อละหนึ่งคะแนน นะนักเรียนก็ขีดลงไป นะครับหนึ่ง หนึ่งข้อไหนที่ไม่ถูกก็ไม่ต้องขีดหนึ่ง นะแล้วนักเรียนก็มารวมคะแนนตรงนี้นะครับอ่าสมมติของครูทำได้สิบข้อคุณครูก็ใส่คะแนนตรงนี้สิบคะแนน นะใส่เข้าไปแล้วก็เดี๋ยว วัน อังคารนะครับนะเวลาเขามีการส่งงานก็เอามาส่งครูเดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้อีกทีหนึ่ง นะอ่าก็จะทยอยตรวจงานให้กับนักเรียนนะครับนะอ่าสำหรับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะมีงานหนึ่งชิ้นให้นักเรียน ทำนะครับก็คือการ เขียน แผนผังความคิดแสดงบทบาทหน้าที่ของพี่น้องนะครับนะคราวที่แล้วเราทำหน้าที่ของตนเองไปแล้วนะสิ่งที่เราจะต้องรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือการเป็น บทบาทหน้าที่ของพี่น้องนั่นเองนะ มาดู บทบาทหน้าที่ของพี่น้องนะครับแผนความคิดนะประเด็นก็คือบทบาทหน้าที่ของพี่น้องนะ หน้าที่อันที่หนึ่งก็คือมีความรักความสามัคคีไม่ทะเลาะกัน นะอันนี้เราก็ทำแผนมังคุดแยกแยกออกไปเลยนะว่าบทบาทหน้าที่ของพี่น้องมีอะไรบ้างเราก็แยกไปอันที่หนึ่งอ่าอันที่สอง ก็มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน และดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะอ่าแล้วก็อันที่สาม แบ่งหน้าที่และ ช่วยกันทำงานบ้าน อ่างานบ้านเยอะแยะเลย นะในบ้านเราก็ต้องมีการแบ่งหน้าที่กัน นะทำงานให้เหมาะสมกับวัยนะเราเป็นน้องเราก็ควรจะทำที่ไม่ต้องใช้ พละกำลังมากใช่ไหมอ่าส่วนพี่ก็ต้องทำงานที่ มีความรับผิดชอบแล้วก็ที่ ใช้ พละกำลังมากกว่าน้องนั่นเอง นะ ต่อไป อันที่สี่ก็คือใช้คำพูดที่สุภาพ ไม่พูดคำหยาบคายต่อกันนะเป็นพี่น้องกันก็ต้องพูดกันดีๆนะพูดจาไพเราะสุภาพ อ่าพูดพี่พูดน้องไม่พูดมึงพูดกู นะอ่า ต่อไป ห้าพี่ต้องดูแลและรู้จักเสียสละให้น้อง อ่าถ้าเรามีน้องเราก็ต้องดูแลน้องใช่ไหมครับนะแล้วก็มีอะไรก็ต้องเสียสละให้น้อง นะอ่าน้องโตขึ้นน้องจะได้รักพี่ไงนะจำได้ว่าเออพี่เนี่ย เออ เคยดูแลเราแล้วก็มีอะไรก็แบ่งปันให้เราเสียสละให้เรานะครับนะ หก น้องก็ให้ความ นับถือและเชื่อฟังสิ่งที่พี่สอน อ่าถ้าเราเป็นน้องเราก็ต้องทำไมครับ นับถือและเชื่อฟังสิ่งที่พี่สอน นะตรงนี้อ่ามันก็เชื่อมโยงกับข้อห้านะครับพี่ก็ต้องทำไม ทำตัวให้กับให้น้องนับถือด้วย นะ น้องเมื่อน้องนับถือน้องก็จะเชื่อฟัง พี่นะ ต่อไป อันสุดท้ายนะครับ เมื่อทำผิดต้องขอโทษและ รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน นะ พี่น้องกันบางทีกระทบกระทั่งกันนะครับอยู่ในบ้านเดียวกันก็ต้องมีอะไรก็ต้องกล่าวขอโทษนะถ้าเราทำผิดเราไม่ต้องอาย นะแล้วก็เมื่อขอโทษแล้วเราก็ต้องให้อภัยกัน นะครับนะ จะได้ รักกันนะเป็นพี่น้องกันนะต้องรักกันมากๆเลย นะเพราะฉะนั้นอันนี้ทั้งหมดนะครับก็คือ ผัง แผนผังความคิดแสดงบทบาทหน้าที่ของพี่น้องนะลูกก็ ทำงานชิ้นนี้ให้กับครูนะครับเอากระดาษ ขึ้นมาหนึ่งแผ่น นะแล้วก็เขียนแผนผัง ความคิดบทบาทหน้าที่ของพี่น้องอันนี้คือ ตัวอย่างที่คุณครูทำให้ดูนะครับนักเรียนอาจจะทำ สวยกว่าของครูก็ได้ นะอันนี้คือเป็นแค่ตัวอย่างนะครับเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ เขียนชื่อ นะ ตามมุม กระดาษที่เหลือตรงไหนว่างๆนะครับนะก็เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ นะแล้วก็ เมื่อถึงเวลาก็ รวบรวมงานส่งครูนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อน นะสวัสดีครับเด็กๆ